สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาพบกันอีกครั้งกับช่องครัวยายดานะคะ วันนี้ครูจินดามาขอชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิใบเตยนะคะ ใครชอบทานวุ้นกะทิ นำสูตรนี้ไปทำได้เลยค่ะ จะทำทานเองที่บ้านหรือจะนำไปทำขายก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้ครูรับรองว่ารสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก วัตถุดิบก็มีไม่กี่ชนิดนะคะ หาง่ายด้วยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมวัตถุดิบตามที่ครูขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะ หรือถ้าใครจะกดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ส่งคำว่าเพิ่มเติมก็ได้เลยนะคะ ครูได้ลงสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มจากการนำผงวุ้นมาแช่น้ำก่อนนะคะ ครูแบ่งผงวุ้นออกเป็น2ส่วน ส่วนละ 25 กรัม ถ้าใครใช้ช้อนตวงก็ใช้ 1 ช้อนโต๊ะ บวกด้วย 2 ช้อนชาค่ะ นำผงวุ้นที่จะทำวุ้นสีเขียวใบเตยมาแช่ในน้ำที่เราเตรียมไว้ 760 กรัมค่ะ ใช้ช้อนคนเพื่อให้ผงวุ้นละลายนะคะ เสร็จแล้วมาเตรียมในส่วนของวุ้นกะทิกันค่ะ นำผงวุ้นมาแช่ในน้ำที่เตรียมไว้ 160 กรัม จากนั้นก็ใช้ช้อนคนให้ผงวุ้นละลายนะคะ การแช่ผงวุ้นช่วยให้วุ้นอิ่มน้ำ ตอนต้มวุ้นเสร็จ นำไปวางให้เย็นรอวุ้นเซ็ตตัว วุ้นจะไม่คายน้ำค่ะ แต่ปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้วุ้นไม่คายน้ำอีกอย่างก็คือ ตอนต้มวุ้นนะคะ ให้เราต้มวุ้นให้ถึงไฟ คือใช้เวลาต้มวุ้นจนรู้สึกว่าน้ำวุ้นเหนียว หนืดจึงปิดไฟนะคะ ตอนนี้เราคนเสร็จแล้ว ให้แช่วุ้นทิ้งไว้ 10 นาทีเพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำนะคะ ระหว่างที่เราแช่วุ้นมาคั้นน้ำใบเตยไว้สำหรับทำวุ้นสีเขียวกันเลยค่ะ นำใบเตยมาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตัดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อสะดวกในการปั่นค่ะ วันนี้ครูใช้ใบเตย 15 ใบนะคะ เนื่องจากครูได้ใบเตยขนาดเล็กมาค่ะ แต่ถ้าใครได้ใบเตยขนาดใหญ่กว่านี้ อาจจะใช้แค่ 10 ใบก็พอนะคะ หรือถ้าใครไม่มีใบเตยสดก็อาจจะใช้ผงใบเตยแทนได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้ 1 สูตร ใช้ผงใบเตย 1/4 ช้อนชาค่ะ หั่นใบเตยเสร็จแล้วให้นำมาใส่ในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำ200 กรัมนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วกดสวิตช์ปั่นได้เลยค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆจนใบเตยละเอียดได้น้ำใบเตยสีเขียวเข้มข้นแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดสวิตช์แล้วนำน้ำใบเตยมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ ใช้มือคั้นเพื่อเอากากใบเตยทิ้งค่ะ เก็บไว้เฉพาะน้ำนะคะ เสร็จแล้วจะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบที่ใช้ทำวุ้นกะทิใบเตยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนของวุ้นใบเตยมีผงวุ้นที่แช่น้ำไว้ น้ำใบเตยคั้น น้ำตาลทรายขาวค่ะ ส่วนของวุ้นกะทิมีผงวุ้นที่แช่น้ำ มีกะทิ วันนี้ครูใช้กะทิกล่องอบควันเทียน 800 กรัม ใครไม่มีกะทิกล่องใช้กะทิสดในปริมาณเดียวกันได้ค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา บวกด้วย 1/4 ช้อนชาค่ะ ตัวสุดท้ายคือน้ำตาลทรายขาว 50 กรัมค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้ก็ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ มาลงมือทำวุ้นกะทิใบเตยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราต้มน้ำวุ้นในส่วนของวุ้นใบเตยก่อนนะคะ ก่อนนำวุ้นไปต้มให้เราคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนเพื่อไม่ให้วุ้นนอนที่ก้นภาชนะนะคะ จากนั้นให้นำหม้อมาตั้งไฟแล้วเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการต้มวุ้นนะคะ นำวุ้นที่แช่น้ำไว้มาต้มเลยค่ะ เราจะทำในส่วนของวุ้นใบเตยก่อนนะคะ ใส่ลงไปต้มแล้วอย่าลืมคนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นวุ้นของเราจะติดที่ก้นหม้อได้ค่ะ เสร็จแล้วให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ช้อนคนให้น้ำตาลละลายเข้าผสมกับน้ำวุ้นค่ะ หยุดคนบ้างนะคะ เพื่อปล่อยให้น้ำต้มวุ้นร้อน แต่อย่าปล่อยไว้นาน ให้กลับมาคนอีก คนทีๆหน่อยนะคะ ผงวุ้นของเราจะได้เข้าผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ ตอนต้มเสร็จแล้วนำไปวางให้วุ้นเซ็ตตัว วุ้นของเราจะได้ไม่คายน้ำค่ะ ต้มและคนเรื่อยๆสักพักก็ให้ยกช้อนขึ้นมาดูแบบนี้นะคะ ถ้าน้ำวุ้นมีความหนืดก็ใช้ได้ค่ะ ตอนนี้น้ำวุ้นของเราเริ่มหนืดแล้วนะคะ ต้มต่อไปอีกสักพัก พอน้ำวุ้นเดือดให้ใส่น้ำใบเตยลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้คนจนน้ำใบเตยเข้าผสมกับน้ำวุ้น จะได้สีเขียวสวยงามแบบนี้เลยนะคะ คนถี่ๆและปล่อยให้เดือดอีกครั้ง แล้วรีบปิดไฟยกลงเลยค่ะ อย่าให้เดือดนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใบเตยของเราจะตกตะกอน สีวุ้นที่ได้จะไม่สวยนะคะ อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ครูปิดไฟยกลงเลยนะคะ เสร็จแล้วนำวุ้นมากรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่งนะคะ กรองเอาตะกอนใบเตยหรือสิ่งปนเปื้อนต่างๆออกอีกครั้ง วุ้นของเราจะได้มีสีเขียวใสสวยงามน่ารับประทานค่ะ จากนั้นนำมาแบ่งใส่ถาดที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ครูทำวุ้นทั้งหมด 6 ชั้น โดยแบ่งเป็นสีเขียวใบเตย 3 ชั้น และสีขาวกะทิอีก 3 ชั้น แต่ละชั้นใช้น้ำวุ้น 320 กรัมค่ะ เทวุ้นลงถาดเสร็จแล้วให้ใช้ส้อมหรือช้อนตักฟองอากาศออกหรือเขี่ยให้แตกค่ะ ส่วนวุ้นที่เหลือให้นำไปใส่กระติกเก็บความร้อน เพื่อรอทำชั้นต่อไป วุ้นของเราจะได้ไม่แข็งนะคะ หรือใครจะนำไปใส่ในหม้อข้าวแบบระบบอุ่นทิพย์ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวก ก็ให้เก็บไว้ในหม้อที่เราใช้ต้มวุ้นนั่นแหละค่ะ ตอนจะนำไปหยอดครั้งต่อไปค่อยนำมาอุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระหว่างที่เรารอให้วุ้นชั้นแรกเซ็ตตัว มาต้มวุ้นกะทิเพื่อทำวุ้นชั้นต่อไปกันเลยนะคะ นำวุ้นที่แช่น้ำไว้มาใส่ลงในหม้อ จากนั้นเปิดแก๊ส โดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการต้มวุ้นนะคะ
ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ ใช้ช้อนคนเพื่อให้น้ำตาลละลายเข้าผสมกับน้ำวุ้น รอจนน้ำตาลละลายหมดและน้ำวุ้นเดือด ก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้ช้อนคนถี่ๆเลยนะคะ เพื่อให้วุ้นเข้าผสมกับน้ำกะทิเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนวุ้นเซ็ตตัววุ้นจะได้ไม่คายน้ำนะคะ ใส่เกลือลงไปเพื่อเพิ่มความเค็มนิดๆให้วุ้นกะทิของเราค่ะ ในส่วนของวุ้นกะทิเราต้องการให้มีรสชาติมันและเค็มนิดๆ ดังนั้นในส่วนนี้เราจึงใส่น้ำตาลน้อยค่ะ ให้เราคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกะทิร้อน ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะคะ เพราะถ้ารอให้กะทิเดือด เดี๋ยวกะทิจะแตกมัน วุ้นที่ได้จะไม่น่าทานและก็ไม่อร่อยด้วยค่ะ ตอนนี้วุ้นกะทิที่ต้มร้อนจนได้ที่แล้ว ครูปิดไฟเลยนะคะ จากนั้นตักวุ้นใส่ถ้วยตวงปริมาณ 320 กรัมค่ะ ตอนนี้วุ้นสีเขียวใบเตยของเราที่หยอดไว้ครั้งแรกเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ไม่ต้องรอให้แข็งมากนะคะ ให้นำวุ้นสีขาวกะทิมาหยอดลงเป็นชั้นที่2ได้เลยค่ะ ตอนหยอดวุ้นชั้นต่อไปให้ใช้ทัพพีรองก่อนนะคะ อย่าเทลงโดยตรง เพราะความร้อนของน้ำวุ้นจะไปกระแทกโดนวุ้นชั้นล่างที่เริ่มเซ็ตตัวแล้ว ทำให้วุ้นชั้นล่างเหลว วุ้นทั้งสองชนิดจะเข้าผสมรวมกัน ไม่แยกออกจากกันเป็นชั้นค่ะ หยอดวุ้นเสร็จแล้วก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีฟองอากาศก็ให้ใช้ช้อนตักออก อาจจะใช้ส้อมหรือไม้แหลมจิ้มเพื่อให้ฟองอากาศแตก หน้าวุ้นของเราจะได้เรียบสวยงามน่ารับประทานค่ะ หยอดวุ้นจนครบ 6 ชั้นแล้วก็วางพักไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ วันนี้ครูใช้ถาดขนาดกว้าง 10 นิ้ว ยาว 10 นิ้ว สูงนิ้วครึ่งค่ะ ตอนนี้วุ้นของเราเซ็ตตัวแข็งได้ที่แล้ว มาตัดแบ่งวุ้นออกเป็นชิ้นๆกันเลยค่ะ ครูใช้ที่ตัดขนมอันนี้มาตัดวุ้นค่ะ แต่ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะตอนตัดครูลืมกดอัดคลิปค่ะ และตอนตัดวุ้นครูไม่เคยชินกับการใช้อุปกรณ์ตัวนี้ จึงกดหนักมือไปหน่อย หน้าวุ้นของครูเลยแตกนิดนึงค่ะ เพื่อนๆ หากใครจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ตัดวุ้นตอนกดให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ครูตัดวุ้นกว้าง 2 นิ้ว ยาว 2 นิ้วครึ่ง ถาดนี้ได้วุ้นทั้งหมด 20 ชิ้นค่ะ ตอนนี้วุ้นกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีสวยกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูตักขึ้นมาให้ดูชัดๆอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะวุ้นของเราแยกชั้นคมชัด ผิวเรียบสวยงาม ดูดีมีราคามากเลยค่ะ สูตรนี้ครูชิมแล้วเนื้อวุ้นกรอบกำลังดี มีความหอมจากใบเตยและกะทิอบควันเทียน ทำให้วุ้นน่าทานยิ่งขึ้น ตัววุ้นหวานน้อย มีความมันจากกะทิและเค็มนิดๆจากเกลือ รวมกันแล้วรสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวยายดาเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาในการทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ในการทำคลิปทุกครั้งหากครูพูดเยอะไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ครูแค่ต้องการบอกเคล็ดลับทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปทำสร้างอาชีพได้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ครูตลอดมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ